What is it?
안녕하세요。
你好 สวัสดีค่ะ
我的亲爱的，这里的啥？
โรงเรียนสาวงโสภาดีมากเลยนะคะ
我的亲爱的，这里的啥？
ถ้ามีลูกก็อยากจะส่งมาเรียนโรงเรียนนี้นะคะ
我的亲爱的，谢谢啊，
ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ ข้อที่6นะคะบุคลิกภาพเป็นเลิศนะคะก็คือ เราจะมีการปลูกฝังแบบ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งการเดินหรือแม้แต่การนอนนะคะ เราจะไม่ให้นอนกรนเลยนะคะ เพราะว่ามัน
กินนัวโรงเรียนเราทำไม่ได้นะคะโรงเรียนเราหุ่นดีหมดจะไม่แบบไม่อ้วนจนแบบต้องแบบเหนื่อยหอบตอนนอน
ด้วย นี่วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเรานะคะ เน้นสนุกปลูกปัญญาภาษาเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งพร้อมพร้อมกันเด้ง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  ค่ะ